แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 10 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น0รอง 4 ครับผมตัวเน้น 00 กับ 46 นะครับ เด่น 0 รอง 4 เน้น 00 กับ 46 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจกับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ 10 มีนาคม 2568 ครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น0ครับผม เด่น0รองเป็น4นะครับ เด่น0รอง4ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้200ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม446ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา200ครับผม3ตัวเด่นนะครับแล้วก็446ครับผม3ตัวรองนะครับผม มาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น0ครับผมเด่น3ตัว200นะครับก็จะตัด2ตัวเด่นได้00ครับผม02ครับเด่น0รอง4นะครับผมเด่นรองรวมกัน04ครับผม รอง4ครับผมรอง4รอง3ตัว4 4 6นะครับก็จะตัด2ตัวรองได้42ครับผม42เราก็จะแปลงมาจาก44นะครับผม สุดท้ายเลย46ครับผม ตัวกันวันนี้ไม่มีครับผมตัดเสร็จหมดแล้วจะไม่เหลือตัวกันนะครับผมวันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวสตาร์ครับผมประจำวันที่10มีนาคม2568ครับ วันนี้ได้เด่น0รอง4ครับผม เด่น3ตัว200รอง3ตัว446ครับผม เด่น0รอง4นะครับเด่น3ตัว200รอง3ตัว446ครับผม เด่น2ตัวครับผม00 02 04รอง2ตัว42 44 46ตัวกันไม่มีครับผม เด่น2ตัวนะครับผม00 02 04รอง2ตัว42 44 46ตัวกันไม่มีครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น0รอง4นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น0รอง4ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่00ครับผม00กับ46นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่00กับ46ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ